สวัสดีครับ ขอเชิญทุกท่านมาพบกับช่องทีเด็ด3ดาว ทีเด็ดที่จะจัดเน้นๆ ตามความชัวร์ของเกมฟุตบอลในค่ำคืนนั้น โดยพวกเราจะเน้นคัดคู่ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุด มาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี 388go.com การันตีค่าคอมว่ามากที่สุด หากเจอที่อื่นให้เยอะกว่าแจ้งพวกเรามาได้เลย และถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกัน แอดไลน์หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ คู่แรกชาลเก้04พบกับไมนซ์เกมนี้แนะนำทีมเยือน เพราะเจ้าบ้านเหมือนจะถอดใจจนเปลี่ยนทีมบริหารยกชุด เหมือนว่าจะเป็นการเตรียมใจลงไปเล่นในบุนเดสลีกา2เรียบร้อย ฟอร์มทั้งฤดูกาลนั้นเก็บชัยได้เพียงแค่นัดเดียวครับ ปัจจุบันจึงมีแค่ 9 คะแนนเท่านั้นจาก 20 กว่านัด ส่วนทางไมนซ์แม้จะอยู่ร่วมโซนตกชั้น แต่พักหลังเก็บแต้มมาได้อิ่มๆ จนมีโอกาสหนีพ้นโซนตกชั้นสำเร็จครับ ยิ่งถ้าหากพวกเขาสามารถเก็บ 3 แต้มในนัดนี้ได้ มีลุ้นขึ้น safe zone ได้เลยครับ แทบจะเรียกได้ว่าเกมนี้เป็นการเจอกันของทีมหมดใจกับทีมมีไฟ ดังนั้นเกมนี้เชื่อว่าขี้หมูขี้หมาทีมเยือนน่าจะไม่แพ้ และมีลุ้นบุกมาเอาชนะค่อนข้างเยอะ แถมราคาที่เปิดมานั้นทีมเยือนต่อเพียงปอปอเท่านั้น เต็มที่สุดๆ ก็เจ้าแล้วเสียครึ่ง ดังนั้นเกมนี้ขอแนะนำไมนซ์ด้วยความมั่นใจระดับ 3 ดาว สนับสนุนโดย 388go.com เว็บตรงของคอกีฬา คู่ที่ 2 บาเลนเซียพบกับบียาร์เรอัล เกมนี้แนะนำเจ้าบ้าน เนื่องจากทั้งสองทีมฟอร์มไม่ค่อยดีเหมือนกันครับในช่วงหลัง เจ้าบ้านเองแม้จะอยู่ในช่วงโซนล่าง แต่ก็พอเก็บชัยมาได้บ้างครับ ฟอร์มในบ้านปีนี้ก็ค่อนข้างเชื่อใจได้ มีดีตรงที่วิ่งสู้ฟัดทั้งเกม ส่วนทีมเยือนที่แม้จะอยู่หัวตาราง แต่ไม่ชนะใครติดต่อกันมาหลายเกมแล้ว แม้คุณภาพของนักเตะจะดูเหนือกว่า แต่ก็ไม่ได้การันตีอะไรเลยครับ ถ้าดูจากฟอร์มในช่วงหลัง ดีที่เกมเยือนค่อนข้างแพ้ยาก ปีนี้แพ้ไปเพียงแค่2นัดเท่านั้น ดูแล้วทั้งคู่มีดีคนละอย่าง น่าจะสู้กันอย่างสนุกสูสีครับ แถมทีมเยือนมีเกมยูโรป้าให้ลุ้นอยู่ ทำให้มองว่าเกมนี้เจ้าบ้านนั้นมีลุ้นจะแบ่งแต้มได้ครับ มามองกันถึงราคานั้น ทีมเยือนต่ออยู่ครึ่งลูก ดังนั้นในเกมนี้พวกเราจะขอแนะนำบาเลนเซียดีกว่า ด้วยความมั่นใจ1ดาว เพื่อนๆที่สนใจร่วมสนุกคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ความสนุกครบครันรอทุกท่านอยู่ แล้ววันนี้พวกเราทีมงานทีเด็ด3ดาวต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ